สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 105 วันนี้ Day 271 ครับ เรามา back to basic ในการเลิกติดหนังโป๊กันดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ วันนี้ Day เท่าไหร่นะ 271 แล้ว ผมเริ่มรู้สึกว่าผมขี้เกียจนับแล้ว <laughs> มันเยอะแล้ว มันเริ่มเยอะแล้วนะ มันเริ่มฟังดูเวอร์อะเอาจริงๆมันเริ่มฟังดูเวอร์นะ แต่ว่าโอเคไม่เป็นไร คือช่วงนี้นะครับก็ กำลัง เซตทุกอย่าง ให้ผมสามารถกลับมาทำ No Fap Challenge Podcast ได้อีกครั้งหนึ่งเนาะกำลังเซตทุกอย่างนะอยากกลับมาทำจริงๆนะครับ ทีนี้ ผมเลยรู้สึกว่าถ้าผมจะกลับมาทำเนาะอยากจะ มาพูดคุยกันประมาณ 3ประเด็นเนาะ3ประเด็นนะครับ ประเด็นที่1นะครับก็คือเราจะมา back to basic กัน นะครับจุดเริ่มต้นของช่องนี้นะครับเริ่มต้นมาจากที่ตัวผมเองอยากจะเลิกติดหนังโป๊นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าหลายคนนะครับที่ กดติดตามนะครับโดยเฉพาะคนที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆเนาะที่คนตามยังไม่ถึง 700-800 เนี่ยตามตั้งแต่แบบ หลักหน่วยหรือหลัก10นะครับหรือว่าหลักร้อยต้นๆอะไรเงี้ย คุณก็คงอยากจะเลิกติดหนังโป๊ไปพร้อมๆกันเนาะ ก็เลยอยากจะ back to basic นะครับมาพูดคุยกันว่าถ้าเราอยากจะเลิกติดหนังโป๊เนี่ย เราต้องรับมือนะครับกับอารมณ์ความรู้สึก นะครับแล้วก็มีวิธีการที่เป็น practical เนี่ยที่มันแบบว่า เขาเรียกอะไรนะจับต้องได้เนี่ย พอจะมีไหมนะครับที่มันเป็นตัวช่วยให้เราเลิกติดหนังโป๊ได้ง่ายขึ้นนะผมจะไม่ใช้คำว่าเร็วนะครับ เพราะว่า ไม่ว่ายังไงเนาะก็ต้องยอมรับว่าสิ่งนี้เนาะเป็นสิ่งที่ ผมใช้คำว่าอยู่ในขันธสันดาน <laughs> มันฟังดูเวอร์นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะมันอยู่ในขันธสันดานของเรามาอย่างผมเองก็อย่างที่เคยแชร์เนาะ ผมติดหนังโป๊มา10กว่าปีนะครับอย่างหลายคนเนาะผมเห็นคอมเมนต์ทั้งใน Facebook YouTube แล้วก็ TikTok เนี่ยบางคนบอกว่าติดมา10กว่าปีบางคนติดมา20ปีก็มีนะคนที่ติดตามผมเนาะ ก็เลยรู้สึกว่า อย่างแรกก็คือเราจะมาลุยกันแบบ หนึ่งก็คือ ไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องลุยกันด้วยความรู้สึกแย่ๆนะครับแต่ต้องมีการกดดันกันบ้าง นะเพราะตัวผมเองตอนที่เริ่มเนี่ย ใครที่แบบฟังตั้งแต่ EP แรกๆก็จะรู้ว่า ผมกดดันตัวเองหนักมากนะครับผมกดดันตัวเองหนักมากเพราะมันต้องกดดันตัวเองจริงๆคุณจะไม่กดดันตัวเองเลยในเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปได้ยากนะเป็นไปได้ยากเพราะว่า เขาเรียกอะไรเราปล่อยตัวเองไหลตามสัญชาตญาณมานานนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมา back to basic กันพูดคุยกันว่า เราจะเริ่มยังไงดีนะครับในการเลิกติดหนังโป๊เนาะ เรื่องที่2ที่ผมคิดว่าหลังจากนี้จะมาพูดคุยกันในช่องนี้มากขึ้นนะกำลังคิดว่า น่าจะแยกเป็นอีกหนึ่งพอดแคสต์แหละเพราะว่าเคยสอบถามไปแล้วนะครับก็มีหลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะทำแยกไปดีกว่านะครับนั่นก็คือหัวข้อในเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับซึ่งมันจะไม่ใช่หัวข้อที่ผมมานั่งสอนอ่ะพูด2หัวข้อพร้อมกันเลยดีกว่าก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจ นะครับมันจะไม่ใช่หัวข้อที่ ก็คือ3เรื่องเนาะก็คือ1ก็คือเรื่องเลิกติดหนังโป๊2คือพัฒนาตัวเอง3ก็คือเรื่องธุรกิจ ไอ้2เรื่องหลังเนี่ยธุรกิจกับพัฒนาตัวเองเนี่ย มันจะไม่ใช่เชิงที่ว่า ผมเอามาสอนไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่พื้นที่ที่ผมจะมานั่งสอน นะถ้าผมอยากสอนผมสอนอีกที่หนึ่งนะผมมีอีกธุรกิจหนึ่งเป็นธุรกิจ training ที่ผมมีการสอนแล้วก็ coaching ในเรื่องของการทำการตลาดแล้วก็การทำ content marketing นะครับ ที่ผมอยากจะบอกก็คือเดี๋ยวจะเอาประสบการณ์ นะครับมา sharing เนาะในช่องนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ของผมเท่านั้น นะครับไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่บรรทัดฐานเนาะ ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่า ถ้าผมพัฒนาตัวเองด้วยวิธี1 2 3 4คุณต้องทำตามแบบ1 2 3 4บางคนอาจจะมีวิธีแบบ A B C D หรือคุณอาจจะมีวิธีแบบ 4 1 3 2อะไรแบบนี้แล้วแต่เนาะวิธีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะผมจะใช้คำนี้ก็คือเอาไปเป็นข้อมูลประกอบเนาะเอาไปเป็นข้อมูลประกอบถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าอาจจะ work ก็ลองทำตามดูก็ได้ แต่ถ้าทำตามแล้วมันไม่ work ก็เปลี่ยนวิธีนะครับชีวิตมันต้องทดลองเนาะมันต้องทดลองนะครับการตลาดก็เช่นกันนะครับไม่ได้พูดเรื่องการตลาด <laughs> โอเคกลับมาต่อที่เรื่องของเรานะครับเช่นกันครับเรื่องของการทำธุรกิจนะบอกก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่ ประสบความสำเร็จเนาะในการทำธุรกิจขนาดนั้น เนาะแค่พออยู่ได้ นะครับแค่พออยู่ได้แล้วก็แค่รู้สึกว่า ความรู้ประสบการณ์ของผมเนี่ยช่วยเพื่อนๆพี่ๆเจ้าของกิจการมา จำนวนหนึ่งนะไม่ได้เยอะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นหรอกก็หลักสิบนะหรือหลักร้อยว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะช่างมันเถอะ ก็ประมาณนั้นนะหลักสิบหลักร้อยนะครับไม่ได้เยอะนะมันไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับคนเก่งๆคนอื่นเนาะคนอื่นนี่โอ้โห ช่วยธุรกิจมาหลายร้อยนะเป็นพันธุรกิจก็มีนะบางคนนะครับแล้วของผมไม่ได้ช่วยเยอะมากมายด้วยส่วนใหญ่จะเป็นการสอนการ training แล้วเขาก็มารีวิวให้ฟังว่า เอาวิธีที่ผมแชร์ไปใช้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นในเชิงนั้นมากกว่า นะก็เอาสิ่งเหล่านี้มาแชร์กันเนาะซึ่งก็เหมือนเดิมนะมันไม่ใช่บรรทัดฐานเนาะแต่ ในถ้าเป็นในแง่ธุรกิจเนาะมันก็จะมีบางเรื่อง ที่มันเป็นเขาเรียกอะไร mindset ที่มันเป็น mindset คืออย่างผมเองอ่ะผมต้องบอกทุกคนตรงนี้ก่อนว่าผมไม่ใช่คนที่ ชอบอ่านหนังสือใหม่ๆมากมายอะไรขนาดนั้นเนาะแบบพวกหนังสือออกใหม่อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยอ่าน อย่างหนังสือที่ผมอ่านทุกวันเนี้ยมันก็เขียนเมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ internet marketing ซึ่ง ยังใช้ได้ผลอยู่โคตรๆเลยแล้วก็หนังสืออีกเล่มนึงที่ผมติดมากๆเลยนะก็คือชื่อว่า Scientific Advertising ก็เขียนเมื่อ100กว่าปีที่แล้วนะครับเล่มนี้เนาะก็ถูกแปลมาเป็นภาษาไทยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมจะบอกกันว่าสิ่งที่ผมจะแชร์เนาะมันจะเป็นในเชิง mindset แล้วก็ วิธีการที่มันอาจจะฟังดูเก่านะไอ้นี่ในเชิงธุรกิจนะถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องไปฟังก็ได้ แต่แค่บอกกันล่วงหน้าเคยทำข้อตกลงกันเลยว่าจะเป็นอย่างนี้เนาะ ประมาณนั้นนะครับโอเค เรื่องที่จะแจ้งเนาะโอ้โหนี่แค่เรื่องจะแจ้งนี่ก็ปาไป7นาทีแล้วนะครับโอเคกลับมาที่เรื่องของเรานะครับเพื่อไม่ให้พอดแคสต์นี้ยาวเกินไป นะครับก็ต้องบอกเลยว่า สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าวันนี้คุณอาจจะเพิ่งเริ่มติดตามนะครับหรือว่า คุณอาจจะติดตามมานานแล้วหรือว่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณอยากจะเลิกติดหนังโป๊ นะต้องใช้คำนี้เลยอยากจะเลิกติดหนังโป๊นะครับหลายคนยังเข้าใจผิดเนาะว่า คือพอผมเริ่มทำ TikTok อะผมเห็นความเขาเรียกอะไรความคิดเห็นที่หลากหลายมากๆโดยเฉพาะความคิดเห็นที่บอกประมาณว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของผู้ชาย ที่จะดูสื่อลามกแล้วก็ช่วยตัวเองนะครับผมอยากจะบอกว่า เอาเรื่องการช่วยตัวเองก่อนการช่วยตัวเองเป็นธรรมชาติของผู้ชาย อันนี้ มันก็ไม่เชิงว่าเป็นธรรมชาติหรอกแต่เอาเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ ตัวเราทำได้นะโดยธรรมชาติสร้างเขาเรียกอะไรสร้างตัวเรามาให้สามารถทำแบบนั้นได้นะครับแต่หนังโป๊เนี่ยไม่ว่าคุณจะพูดยังไงนะมันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ หนังโป๊คือสิ่งผิดธรรมชาติถ้าเกิดคุณบอกว่านะถ้าสมมตินะคุณบอกว่าการที่ อะไรดีล่ะเราทิ้งขยะนะลงไปในแม่น้ำลำคลองเนี่ย มันทำให้ขยะคือสิ่งแปลกปลอมของธรรมชาติถ้าสมมติคุณจะพูดอย่างนั้นนะผมก็จะเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าหนังโป๊ก็เหมือนกันหนังโป๊ก็เป็นสิ่งแปลกปลอมของธรรมชาติ มนุษย์เรานะครับอยู่บนโลกนี้มานะถ้าเกิดในทางวิทยาศาสตร์เนาะอยู่บนโลกนี้มาแค่หลักประมาณ ไม่กี่หมื่นปีนะไม่กี่หมื่นปีหรือไม่กี่แสนปีผมจำไม่ได้แล้วตัวเลขเป๊ะๆจำไม่ได้แล้ว หนังโป๊ไม่ได้อยู่มานานขนาดนั้นนะหนังโป๊อยู่มาแค่แบบ ถ้าจะหลักร้อยปีได้อะโอเคแหละ บางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันก็จะมีภาพเขียนแบบโบราณที่ดูนูดที่ดู18บวกหน่อยนั่นคือภาพเขียนโอเคไหมแต่หนังโป๊อะที่มาพร้อมกันแบบรูปรสกลิ่นเสียงอะกลิ่นอาจจะยังไม่มานะแต่รูปรสเสียงเนี่ยรสเนี่ยยังไม่มาเนาะรูปเสียงความรู้สึก feeling อะไรเงี้ย มาเกือบครบแล้วอะ อันเนี้ยเพิ่งเกิดมาแค่ไม่กี่สิบปี แล้วคุณจะบอกว่าสิ่งที่เพิ่งมีมาบนโลกไม่กี่สิบปีเนี่ยเป็นสิ่งธรรมชาตินะมันไม่ใช่โอเคไหม เนาะเราต้องเคลียร์ตรงนี้กันก่อน นะครับถ้าคุณยังมีความคิดว่า การดูหนังโป๊เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของผู้ชายนะครับช่องนี้ไม่เหมาะกับคุณแนวทางการเลิกดูหนังโป๊ของช่องนี้ไม่เหมาะกับคุณถ้าคุณยังมีความคิดว่าหนังโป๊เป็นเรื่องปกติ ช่องนี้ไม่เหมาะกับคุณ นะครับเพราะผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่า ต่อให้หนังโป๊ในบางประเทศจะเป็นเรื่องถูกกฎหมาย แต่คุณต้องเข้าใจว่าสื่อเหล่านี้คือบ่อเกิดอาชญากรรม ไม่ว่าคุณจะปฏิเสธยังไงคุณปฏิเสธไม่ได้ นะต่อให้คุณจะบอกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันก็มีอย่างประเทศญี่ปุ่นเงี้ย AV ญี่ปุ่นเขาถูกกฎหมายแต่ก็ถูกครอบไว้ด้วยกฎหมายของเยาวชน และที่คุณดู AV ทุกวันนี้คุณก็ไม่ได้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์คุณไม่ได้ไปซื้อของต้นฉบับมาดู คุณก็ดูเถื่อนเหมือนเดิมเห็นไหมขนาดเขาเรียกอะไรขนาดคุณดูอ่ะคุณยังก่ออาชญากรรมแล้วเลย เข้าใจที่ผมพูดไหมเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกเลยว่า 1. หนังโป๊ไม่ใช่สื่อปกติมันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติที่มันมีหนังโป๊อยู่บนโลกใบนี้ 2. หนังโป๊คือบ่อเกิดนะสื่อลามกคือบ่อเกิดของอาชญากรรมเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้อันนี้ส่วนตัวผมนะคุณจะคิดหรือว่าคุณจะรู้สึกเหมือนผมไหมอันนี้ไม่เกี่ยวแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากให้คุณรังเกียจมัน อยากให้คุณรังเกียจมันไปเลย รังเกียจมันไปเลยนะครับอย่างผมเองผมไม่ชอบอ่ะผมไม่โอเคกับหนังโป๊มานานแล้วเพราะผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆว่ามันคือบ่อเกิดอาชญากรรมจริงๆนะครับ เนี่ยคือคุณไม่ต้องรังเกียจมันเหมือนผมก็ได้นะแต่คุณต้องมี mindset ตรงกับผมก่อนว่าหนังโป๊ไม่ใช่เรื่องปกติ ที่เราจะเสพที่เราจะดูมันได้บ่อยๆ โอเคไหม ถ้าคุณรับตรงนี้ไม่ได้ นะเพราะผมเห็นแล้วว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ติดตามใหม่ๆนะ ถ้าเราต้องเคลียร์กันก่อนถ้าคุณรับตรงนี้ไม่ได้ช่องนี้แนวทางของช่องนี้จะไม่เหมาะกับคุณ นะครับแต่ถ้าคุณรับตรงนี้ได้แนวทางหลังจากนี้ของช่องนี้ที่ผมจะชวนคุณเลิกติดหนังโป๊เนี่ย อาจจะเหมาะกับคุณแล้วก็ไปด้วยกันได้โอเคไหม ทีนี้ถ้าอยากจะเริ่มเลิกติดหนังโป๊เนี่ยนอกจากปรับ mindset อย่างแรกแล้ว มีอะไรอีกนะครับก็ ผมอยากจะให้คุณเริ่มต้นอย่างนี้นะเริ่มต้นง่ายๆนะครับหนึ่งก็คือ ตั้งเป้าหมายก่อน ตั้งเป้าหมายก่อนว่า คืออย่างนี้ครับ เวลาคุณพยายามเลิกติดหนังโป๊อะ คุณจะได้อะไรกลับไปเยอะมากเลยแต่ผมอยากให้คุณตั้งเป้าหมายง่ายๆอย่างนี้ก่อนว่า ในวันที่คุณเลิกติดหนังโป๊ได้ คุณอยากเป็นผู้ชายแบบไหน เขียนมาสัก 3-5 ข้อก็ได้ครับเช่น ผมอยากเป็นผู้ชายที่ สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ ผมอยากเป็นผู้ชายที่จัดการเวลาตัวเองได้ผมอยากเป็นผู้ชายที่ไม่ต้องตกเป็นทาสของ ความรู้สึกด้านทางเพศความรู้สึกทางเพศผมอยากเป็นผู้ชายที่มีเป้าหมายในชีวิตอะไรประมาณนี้คือแล้วแต่นะ 3-5 ข้อ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่า ถ้าวันหนึ่งคุณเลิกติดหนังโป๊ได้นะนั่งหลับตาก็ได้ สมมุติว่าปีนี้นะปี67ตอนนี้เดือนเมษาเนาะสิ้นปีนะเดือนธันวาคมคุณเลิกติดหนังโป๊ได้ คุณอยากเห็นตัวเองในปีหน้าเป็นคนแบบไหน ผมอยากให้คุณใช้เวลาตรงนี้ในการคุยกับตัวเองเนาะใช้เวลาจริงๆ อย่าทำมันลวกๆอย่าทำมันง่ายๆเพราะอย่างที่บอกคุณติดหนังโป๊มาเป็น10ปี ทุกกระบวนการอยากให้ทำมันอย่างจริงจังแต่เป็นจริงจังที่สบายๆ อย่าจริงจังจนเครียดจนกดดันตัวเองจนไม่แค่ตั้งเป้าหมายมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นโอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้เริ่มต้นด้วยการถามตัวเองก่อนว่า ถ้าวันหนึ่งคุณเลิกติดหนังโป๊ได้จริงๆในวันนั้นคุณอยากเห็นตัวเอง เป็นยังไงนะเอาแค่นี้ก่อนเลย วันนี้ EP นี้เอาแค่นี้พอ อย่าเยอะอย่าเพิ่งเยอะ <laughs> โอเคไหมอย่าเพิ่งเยอะนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปต่อด้วยกันนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณกลับไปฟัง EP เก่าๆของช่องผมนะครับเพราะอะไรเพราะว่าใน EP เหล่านั้นเนาะมันเป็นการเดินทางของผมจริงๆแล้วก็เป็นการเดินทางของเพื่อนๆหลายๆคนจริงๆที่ เดินทางเพื่อเลิกติดหนังโป๊ไปพร้อมกันนะครับการลุยไปอย่างนั้นน่ะมันช่วยได้นะครับแล้วก็มาฟัง EP ใหม่ๆนะก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองอยากเลิกติดหนังโป๊นะครับหรือรู้สึกว่าอยากจะดีท็อกซ์หนังโป๊อาจจะดีท็อกซ์3วัน7วัน15วัน1เดือน หรือ45วันหรือกี่วันก็แล้วแต่นะ กดติดตามมาได้เลยนะเดี๋ยวเรามาเลิกติดหนังโป๊ไปพร้อมกันนะครับส่วนใครที่รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองนะแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะผมมีหนังสือเจ๋งๆนะอยู่ที่กล่อง description นะครับหรือ อยู่ที่ลิงก์นะเป็นลิงก์ทรีผมรวมลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อจากในลิงก์นั้นได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ